วันนี้นะหนีลูกมากินอะไรกันนะ
ซูชิ
ซูชิเอ็กเพรส ไหนสั่งอะไรอยู่
ลูก เอาอะไรเดีย
เอาไอ้นี่น่ากิน
ไม่เอานี้ก่อนอันนี้ก่อนกุ้ง
โอ้โห น่ากินไหม มันก็ดูดีมากเลยนะ ซอสมิโซะ นางแบบโชว์ตัว ไหลไป แต่ร้านไม่ค่อยมีคนนะ อันนี้รู้เลยว่ามีคนชอบกินแน่นอน
ก็คือลูกนั่นเอง
40 บาทเองด้วย คุ้มกว่าซูชิโร่
เฮ้ย
นิดนึงจิ้มจิ้มจุ่มจุ่ม กินอะไรนะ
สลัด
มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อนะไอสลัดที่มันมีน้ำอันเนี้ย
เป็นซีฟู้ด
ใช่ นี่ก็ดีทาโกยากิแบบราคาประหยัด เท่าไหร่50 บาทเอง
อร่อยด้วย
ว่าอันนี้อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ทูน่ามิโซะ
อร่อยทุกอย่าง
แล้วก็อันนี้ปลาดองนะ ใช้ได้ใช้ได้ สั่งมาแบบบ้าคลั่ง มี hand roll ด้วย ไหน จะกินให้ดูไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้อง
<laughs> เหนียว <laughs> เหนียวเหนียวเหนียว สู้สู้ อันเนี้ยมันเหมือนแซลมอนย่างอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้จะเป็นของหวานหรือจะเป็นของคาว
มันจะของหวานได้ไงเป็นแซลมอน
ดูมัน oily เวอร์ เดี๋ยวกินดีกว่า
อุ้ย ไข่กุ้งหล่นลงมา
ข้างบนมันใส่เนี่ย ข้างบนมันใส่คาราเมล หวานจริงด้วย ไม่น่าเลย ไม่เข้า เจอเมนูสุดคุ้ม ใหญ่เวอร์ ดูดิ ข้าวเน้นๆ <laughs> มันดีกว่าที่คิดนะ มันไม่ได้ข้าวเยอะขนาดนั้น ข้าวครึ่งปลาครึ่ง ดีอยู่ คืออันนี้พอดูใกล้ๆมันเป็นแซลมอนบวกไข่กุ้ง บอกกินแล้วมันจะกรุบๆกับๆอร่อยกว่าที่คิดจริง แนะนำแนะนำแต่ติดหวานนิดนึง ไหน
มันเป็นอย่างนี้เหรอมันแข็งมากเลยนะ
นี่ <laughs> โคตรเท่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ที่ปิดนี่ไม่ช่วยเลย
มันมานานแล้วอ่ะ
แห้งเวอร์ คืนเขาได้ไหม สรุปเขาเปลี่ยนให้แหละ เดี๋ยว test ก่อน
ใช่โอเคดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะอ่ะ
ดีกว่ากระทงเมื่อคืนนิดนึง
กระทงเมื่อคืนเหนื่อยมาก
ก็คือหมายถึงว่าวันที่ลอยวันก่อน รู้สึกเหมือนกินกระทงอ่ะ เรารู้สึกเหมือนเราเป็นปลาสวายอ่ะ โดราเอมอน ตอนนี้ก็กินไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่า ชามซูชิยังทะลักมาอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปเช็คบิลก็กลับบ้านดีกว่า